โปรโชว์คลิปนี้นะครับ เรามาเล่นน้ำกันไปเดี๋ยวโปรจะพาไปเล่นน้ำนะครับ พร้อมยัง จะเปิด น้ำให้โปรไฟล์เล่นไฟเล่นน้ำไม่เล่นน้ำกับใคร
มาแล้วใคร
เล่นน้ำกับแม่สองคน แม่กับพ่อด้วย
ด้วย
ในบ่อน้ำโปรไฟล์มีอะไรเยอะแยะเลย
มีอะไรลูกมีอะไร
มีลูกบอล ลูกบอลมีสีอะไรมั่ง สีแดง
ไหนสีแดง
น้ำเยอะพอไหมแค่นี้ ไม่พอ
พอ
ไม่พอนี่สายน้ำนี่พ่อใส่อีกดีไหม นี่ ใส่น้ำอีกดีไหม
เฮ้ยเฮ้ยพ่อฉีดน้ำ
น้ำตกน้ำตกน้ำตกติดโอ้ยฝนตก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 โอ้ย โอ้ย นี่ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วน้ำเต็มยัง นี่แน่ อ้าวโปรไฟล์ถือเองเลยเหรอระวัง
ฮะ
โดนหน้าตัวเองนะ โปรไฟล์ไม่ฉีดออกมาเดี๋ยวโดนผ้าเปียกไฟเล่นเองเลย
ไปพ่อถือว่าเฉยเลย แล้วใส่แบบนี้
ไม่ฉีดสิฉีดใส่พ่อทำไมไม่ฉีดโดนผ้าไม่เอาโปรไฟล์ครับ
ไม่หรอก
โปรไฟล์คนเก่งโปรไฟล์เล่นไปเอาลงน้ำเลย ไหน เอาไม่นั่งเล่นฟุตบอลแล้วเหรอ
บอกว่าโปรไฟล์เสร็จแล้ว
อากาศมันร้อนนะเอาโปรไฟล์เล่นน้ำวันนี้ เปิดเองฉีดเองให้เต็มไปเลย อ้าวแม่ไปไหนแล้วแม่ไม่เล่นกับโปรไฟล์แล้วแม่ไปไหนเดี๋ยวให้แม่ลงไป
มาเล่นกันเร็ว
อ้าวแม่อยู่นี่แม่จะไปเล่นกับโปรไฟล์แล้วนะ โปรไฟล์ให้แม่เล่นด้วยแม่เล่นน้ำด้วย โปรไฟล์ฉีดแม่เลย <laughs>
โปรฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดอะไรครับฉีดอะไรครับ ฉีดอะไรนะ ฉีดนี่ ฉีดลูกบอลไหมฉีดลูกบอลดิ ไปฉีดโดนลูกบอลดิ โปรไฟล์นอนตีน้ำแบบไหนนอนตีน้ำเร็ว
ไหนโปรไฟล์โชว์ที่ตีนะ
นอนตีน้ำโอ้โหตีน้ำแบบนั้นเลย
เก่งจังเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหนทำมือแบบไหนเวลาทำมือ ทำมือด้วยทำมือด้วยทำมือว่ายน้ำแบบไหน อ๋อมือว่ายน้ำแบบนั้น
เอาเป่าดิเป่าดิดังไหม
โอ้เป่านกหวีดด้วยโอ้โห ให้ใครมาช่วยเหลือเหรอเป่านกหวีดเวลาจมน้ำต้องเป่านกหวีดนะ คนจะได้มาช่วยเหลือแต่น้ำแค่นี้ไม่จม
เอาอะไร เอามา ใส่ให้หมดเลยเร็ว
เอาลูกบอลโปเอาลูกบอลอีกไหม
เก็บไว้ทำไม
โปครับ เอาลูกบอลอีกไหม ยายเอาลูกบอลมาให้ นู่นยายไปเอาลูกบอลมาเป็นถุงโน่น นี่ยังมีเป็นถุงใหญ่เลยอ้าวใส่เองเอาแม่แกะแม่แกะแม่แกะ สองคนช่วยกันแกะ แกะลูกบอลใส่อีก
ต้องล้างก่อนไหม
ไม่ต้องล้างเลยนะเพราะว่าอันนี้ยายล้างมาแล้วหนึ่งรอบ โปรเทมั่ง
พอยังอ่ะโอเคเลย
โปรเท ลูกบอลโอ้ยตุ้ม เอาโอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
อีก50 ลูกไหม
วันหลังค่อยซื้อใหม่วันหลังค่อยซื้อใหม่นะเอาแค่นี้ก่อนวันนี้
50 ลูกซื้อมา50 ลูกแล้วเนี่ย
50 ลูกเกินแล้วครับในสระนะครับ โอ้
เยอะแยะมากเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนี่แล้วเอาไปทีนี้โปก็ไปเล่นลูกบอลได้แล้วเอานอนเลยนอนไปไหนนอนตีน้ำ แถกไปเตะลูกบอล เอาจับลูกบอล
มาแม่ถือให้ไหม
ลูกโป่งลูกโป่งนั่นน่ะโปจะเป่าเหรอ เป่าได้ไหม อ๋อแตกโป๊ะเลย
อ่ะแล้วคน อ่ะเดี๋ยวลองเป่าดิ
ไม่ต้องกลัวไม่แตก ไหนโปเป่าดิ โยนไว้ก่อนโยนไว้ มาพ่อ ให้มือพ่อไว้ โยนไปแล้วโยนไปแล้วนู่นไปนู่นแล้ว กระโดดดูม โอ้โห เอาให้เล่นน้ำแล้วก็เล่นอะไรนั่งเฉยทำไมนั่งเฉยเดี๋ยวเอาขึ้นเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
คว้างเลยพอคว้างมั่งพอคว้างแม่มั่ง พอสู้ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่สระน้ำตั้งใหญ่เล่นไปเลยโอเคสีอะไรครับ สีน้ำเงิน
สีฟ้า สีอะไร
งั้นสีชมพู
สีอะไร สีชมพู ชมพู
โปหยิบ
นี่สีอะไร
สี
เหลือง
เหลือง
พูดดิเหลือง
โปหยิบสีเขียวข้างหลังดิสีเขียว
สีเขียวด้านหลังลูกกับลูกด้านหลัง หลังน้องอยู่ไหน ดูฝั่งนู้น ข้างหลังนั่นนะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ที่สายยางสีเขียวที่สายยาง
นั่นน่ะสีเหลือง
สีเหลือง
สีเขียวเร็ว
นี่สีเขียวพ่อโยนให้สีเขียว
นี่เขียวอ่อน
นี่เขียวอ่อน
ก็เขียว นี่เขียวอ่อน นี่สีฟ้า
อ่ะโปคว้างมั่งไม่คว้างโปทำไม
โอ้
พี่โปนี่แน
นี่ม้าอะไร
่ นี่แน
ม้าโพน่ี่เก่งจังเลยอันนี้อะไรอันนี้อะไร ปลา อันนี้อะไร เป็ดเป็ดร้องไง
ครับครับ
กาบกาบกาบ
นั้นหอย
เป็ดอาบน้ำอะไร ตากระจ่องแลมอง
หอย
ลูกในคอมี เอาเก่งจังเลย
เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองดิอ้าว อ่ะอาบน้ำไปแค่นี้ก่อน
เป็ดมันร้องยังไง
มีกี่ตัวเป็นมีกี่ตัวมีอีกไปหาอีกเร็ว
เป็ดหมดยังเป็ดหมดยัง หมดยังดูดิหมดยัง
อ๋ออยู่นี่
โอเค เก่งจังเลย
ในหอยในหอย
ไหนหอยไหนหอย หยิบให้แม่เร็วหยิบหอยให้แม่เร็ว
นี่หอยอยู่นี่นี่
เอาหยิบหอยให้แม่เร็ว
เจอไหมอ๋อเจอ
เร็วมาเร็ว ไหนมีอีกมีปลาหอยมีดูดิหอยมีไหมดูดิ
โปเรียกอะไรเรียกอะไรเรียกแม่ฟังดิอะไร อะไรลูกอะไร
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร เรียกว่าอะไร ดูดิหอย หอย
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 ย่ออะไรล่ะหอย เถียงในตอนเตะ
นี่มาอะไร
หมาโพนี่
มาโพนี่โอเค อ้าว
ฉีดม้าโพนี่จมน้ำไปแล้ว
จมน้ำเลยลงไปแล้ว ไปแล้ว
น้ำเต็มแล้วพอนะพ่อปิดนะ ฮะ
เอาอีก
ไม่ปิดเหรอ
พออีกไหม
ปิดไหม
น้ำพออีกไหม
ปิดนะ ปิดน้ำนะ ปิดเถอะ
ไหนถึงไหนถึงไหนพ่อถึงไหน
เอาถึงไหนถึงไหน เอาถึงนี่แล้ว
อ๋อ
เล่นน้ำแค่นั้นน้ำพอไหมน้ำ เยอะยัง น้ำไม่เยอะเลย
เอาไป
น้ำพอยังพี่ปอ ปอครับ
โค้ง อ้าวบ้าน เรื่อง
เอ้ยไม่ฉีดใส่พี่เลยครับ เข้าหน้าเขาแล้ว เช็ดเองเช็ดเอง พอยังน้ำพอยัง ยังเอาเยอะแค่ไหน โอ้เท่านี้เลย แต่ต้องเอาห่วงยางให้โปรไฟล์แล้วมั้ง
โอ้
ตะโปน เอาโปรรับ เอาไหมลูกบอลรับ เอาเตรียมรับ สูงสูง เดี๋ยวเข้าจมูกนะเราเข้าวังเข้าจมูกนะเดี๋ยวสำลักนะ ไหนมาเร็ว โอ้สีอะไร
บูดิ้ง
ให้พ่อ พ่อโยนนะหนึ่งสอง เตรียมรับ พร้อมยัง หนึ่งสองสาม เหยียบมาเหยียบมาฟังอยู่ หนึ่ง
อ่ะ
สอง
หนึ่งสอง
เอาแข่งกันใครรับได้โปรรับไหม
โยนเร็ว
โปรรับด้วยมาเลยโปรมาโปรรับด้วย
สอง
โปรรับไหมหนึ่งสองสามสูงสูง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยระวังชนโป
นี่
โอ้ยน้ำเข้าหน้าแต่โปงงไปแล้ว
อ่ะพร้อมยัง
โปหยิบลูกบอลมาอีกโปหยิบลูกบอลมา
อ่ะ หนึ่ง สองสาม อ่ะต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไปหนึ่งสองสาม
โปรับไหมโปออกโปไม่รับกับเขาเหรอ โอ้เขารับน้ำกันแล้วนู่นโปไม่เอาเหรอ โปรับหนึ่งสองสามโยนให้โปมั่ง โอ้ย เย่ยีล้มแล้ว โดนหัวใครแล้ว โปล้มเหมือนกันอ้าว โปรไฟล์พอหรือยัง โปรไฟล์พอไหมมาขึ้นเลยมาพอแล้ว โปรไฟล์ครับ มาพอเลิก ก็ยัง มาเลิกแล้วขึ้นมา พอยัง พอแล้ว พอไหม ไม่พอที่อ่ะ
พอเดี๋ยวตก